ตอนนี้เป็นยังไงบ้างความวุ่นวายที่เกิดขึ้นในตอนนี้
ก็ มันวิกฤตแล้ว มันก็น่าจะเข้าเริ่มเข้าสู่วิกฤตแล้ว ก็เลเวลจะรุนแรงจะน้อยกว่าระดับเดียวหรือมากกว่าสมัยแฮมเบอร์เกอร์เนี่ยอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าเห็นทรายแน่นอนว่าค่อนข้างรุนแรงขึ้นนะครับผมเพราะหลักๆก็คือโคโรนาไวรัสจากที่เขาติดจากในจีนใช่ไหมตอนนี้ก็แพร่กระจายไปที่อื่น โดยเฉพาะในยุโรปแล้วก็อเมริกา ซึ่งสถานการณ์ในน่าเป็นห่วงมาก คนที่ติดเนี่ยก็มากกว่า เท่าๆกันแล้วก็จะวิ่งขึ้นมากกว่าในกรณีของจีนไปแล้วใช่ไหมฮะของจีนในการที่โมเดลที่เขาคุมเข้มมันก็สามารถคุมได้อยู่ในระดับหนึ่ง ซึ่งไอ้การกระทำอย่างเงี้ยเมื่อโคโรนาติดมากขึ้นเนี่ยทางแก้ของรัฐบาลเนี่ย มีสองทางแก้ก็คือว่าก็ค่อยๆปล่อยให้มันกระจายมากขึ้นใช่ไหมซึ่งอันนี้มันก็จะมีสิทธิ์ที่จะแพร่ลามไปมากขึ้น หรือว่าจะปิดแบบรุนแรงเหมือนสมัยเหมือนของ เคสของวูฮั่นในจีน ซึ่งการคุมอย่างนั้นเนี่ยมันก็จะช่วยในเรื่องของ การแพร่กระจาย แต่มันก็นำมาซึ่งเรื่องของเศรษฐกิจที่มันจะตกต่ำลง
ถ้าเกิดว่ามันลากยาวถึงพฤษภาจริงๆมันจะเกิดผลกระทบยังไงกับทั่วโลกบ้าง
ก็แน่นอนว่าเรื่องของการ การผลิตนะฮะเรื่องของการเดินทางต่างๆเนี่ยต้องถูกปิดลงนะฮะก็หลายที่ก็ปิดห้ามตัวเรื่องของนักท่องเที่ยวเรื่องของผู้เดินทางเนี่ยเข้าประเทศเข้าออกเนี่ยและการติดต่อธุรกิจระหว่างเมืองก็ก็จะได้รับผลกระทบแน่นอน ซึ่งมันก็จะลากยาวมากขึ้นเรื่อยๆ จนกว่าจะเห็นทรายของการที่ตัวนัก ผู้ป่วยนี่เริ่มทรงตัวเหมือนกรณีของในกรณีจีนในปัจจุบัน ครับผมซึ่งเมื่อเป็นอย่างนั้นเนี่ยเศรษฐกิจโลกก็จะอาจจะเติบโตได้น้อยมากคือหนึ่งถึงศูนย์นะครับผม
ภาพรวมเศรษฐกิจไทยตอนนี้เราประเมินการเติบโตยังไงบ้างและปัจจัยไหนที่เราให้น้ำหนักมากที่สุดบ้าง
ก็ตอนนี้เราเชื่อว่า เศรษฐกิจปีนี้คงไม่โตนะฮะหรือว่าอาจจะติดลบอย่างมากก็ต่ำๆ ศูนย์จุดสี่ อะไรแถวๆนั้น ศูนย์จุดศูนย์ ถึง ศูนย์ ลบ ศูนย์จุดสี่ จะอยู่แถวๆนั้นนะฮะจะมากจะน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับ หนึ่งก็คือโคโรนาไวรัสเลยนะฮะแล้วก็สองก็คือเรื่องของการปิดกิจการต่างๆว่ายาวนานแค่ไหนแล้วก็สามก็คือมาตรการในการที่รัฐบาลเข้าไป support นะฮะซึ่งถ้าเผื่อมันลากยาวกว่าที่เราคาดเนี่ยไอตัวโคโรนาไวรัสเนี่ยไปเป็นเดือนสมมุติกรกฎาเนี่ยนะฮะแน่นอนจำนวนผู้เสียชีวิตจำนวนผู้ติดเชื้อจะเพิ่มขึ้นอีกมหาศาลมากกิจกรรมทางเศรษฐกิจจะต้องปิดนานมากฉะนั้นสิ่งที่เรา อยากให้เป็นไปในในตอนนี้คืออาจจะจำเป็นจะต้องปิดกิจกรรมทางเศรษฐกิจมากๆเพื่อที่จะให้หยุดการเติบโตของไวรัสมากขึ้น นะฮะซึ่งอันนั้นมันก็จะต้องมาด้วยมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้นแบงก์ชาติคงต้องลดดอกเบี้ยมากขึ้นนะครับผมเรามองว่า เนี่ย ในการประชุมคราวนี้อาจจะลด ศูนย์จุดห้า เลยแล้วก็อาจจะต่อไปลดอีก ศูนย์จุดสองห้า นะครับผมก็จะทำให้ตัว policy rate ดอกเบี้ยนโยบายเหลือแค่ ศูนย์จุดสองห้า ในช่วงสิ้นปีนะนอกจากนั้นก็คือภาครัฐเนี่ยมาตรการที่ช่วยต่างๆในในก๊อกแรกเนี่ยทำได้ดีในระดับหนึ่งแต่ว่าจะให้ support จริงๆก็คือต้องมามาก๊อกที่สองก็คือการ support เรื่องของก็คือการแจกเงินนั่นแหละช่วยผู้ที่ได้รับ ผลกระทบจากการที่ต้องกิจการถูกปิดลงครับผมครับ
มันมันเป็น perfect storm สำหรับเศรษฐกิจไทยหรือเปล่าในตอนนี้
ใช่ก็แต่คราวนี้เนี่ยความ จะจะว่ามีข้อดีในสิ่งที่เลวร้ายก็คือว่า เมื่อโควิดมันรุนแรงจนกระทั่งต้องปิดกิจการทางเศรษฐกิจเนี่ย demand ในน้ำในอะไรแต่ไม่จะลดลงในอย่างน้อยในเรื่องของภาคการผลิตฉะนั้นก็ยังจะพอมีน้ำเหลือให้กับภาคการเรื่องของการเกษตรได้บ้างนะแต่ว่าก็ต้องดูว่าจะสามารถมีมากน้อยแค่ไหนแล้วก็ภัยแล้งจะรุนแรงมากน้อยแค่ไหนนะครับผม
บ้างทั้งตัวค่าเงินบาททั้งตัวตลาดหุ้นในช่วงที่เหลือของปีนี้ จะเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง
เรื่องค่าเงินบาทเนี่ย ถ้าเราเป็นไปตามที่เรามองก็คือว่า แบงก์ชาติก็ลดดอกเบี้ยบ้างนะครับผมก็คือห้าสิบบิปแล้วก็ต่อไปยี่สิบห้าบิปเนี่ยนะฮะในขณะที่เศรษฐกิจเนี่ยก็ยังจะโตต่ำๆอย่างนี้เนี่ยบาทเนี่ยก็มีแนวโน้มอ่อนลงได้บ้างเล็กน้อยนะครับบาทก็อาจจะไปอยู่แถว สามสิบสอง สามสิบสองจุดห้านะครับผมแต่ถ้าเผื่อเศรษฐกิจอ่อนลงรุนแรงขึ้นบาทก็มีแนวโน้มที่จะอ่อนลงมากขึ้นจากเรื่องของนักท่องเที่ยวที่เข้ามาน้อยลงนะฮะอันที่หนึ่งนะฮะนักท่องเที่ยวนี่เราคาดว่าจะติดลบประมาณยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับยี่สิบสาม ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์นะครับผมอันที่สองก็คือเรื่องของดีลที่ทาง ผู้ประกอบการไทยก็คือ ซี พี ทำในเรื่องของการไปซื้อ Tesco Lotus นะฮะก็ต้องมีเงินไหลออกบ้างตัวนี้นะฮะแต่อย่างอย่างไรก็ตามในปัจจัยเรื่องของค่าเงินเนี่ยคงไม่ได้อ่อนลงมากอย่างรวดเร็วเพราะว่าอย่างหนึ่งคือเรื่องการเกินดุลบัญชีเดินสะพัดก็ยังจะเกินดุลอยู่เพราะว่าการนำเข้าของเราจะน้อยลงค่อนข้างมากแม้ว่าส่งออกจะน้อยลงก็ตามเพราะว่าเรื่องของการภาคการผลิตจะแย่ฉะนั้น current account หรือดุลบัญชีเดินสะพัดก็ยังจะเป็นบวกอยู่บ้างฉะนั้นบาทเนี่ยจะอ่อนลงไม่ได้มากฉะนั้นสามสิบสอง สามสิบสองจุดห้า สามสิบสามนี่น่าจะเห็นได้ครับผมในระยะต่อไปส่วนเรื่องตลาดหุ้นเนี่ย ทางนักกลยุทธ์ของเราก็ไปคำนวณลงราย sector นะฮะแล้วก็ดึงขึ้นมาเลยนะฮะเป็นวิธีที่เรียก bottom up เนี่ยพบว่าจริงๆ ให้เลวร้ายที่สุด เหมือนเท่ากับสมัยเมื่อแฮมเบอร์เกอร์แล้วเนี่ยนะครับดัชนีแล้วจากการที่คิด bottom up มาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เก้าร้อยห้าสิบ เก้าร้อยสี่สิบห้า เก้าร้อยห้าสิบ คืออันนี้คือเลวร้ายสุดนะฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของ valuation เนี่ยนะมีสิทธิ์ที่จะปรับตัวขึ้นได้ถ้าเผื่อตลาดทิศทางโลกเนี่ยกลับมาดีขึ้นแต่ตอนนี้เนี่ยฝุ่นมันยังตลบอยู่คนก็ยังกังวลอยู่ก็เลยทำให้หุ้นตกลง
ผู้ประกอบการในตอนนี้เขาควรจะทำยังไงในตัวของเขาเอง แล้วก็ในนักลงทุนเองที่ลงทุนในตลาดทั้งอะไรก็แล้วแต่เขาควรจะทำยังไงบ้างช่วงนี้
ผู้ประกอบการค่อนข้างเรียนว่าตอนนี้เป็นสถานการณ์ที่ยากลำบากขึ้นเรื่อยๆนะครับผมเพราะว่าพอการปิดกิจการมีมากขึ้นนะครับปิดชั่วคราวอะไรต่อมีอะไรเนี่ยเรื่องของการเดินทางการทำกิจกรรมทางเศรษฐกิจมากขึ้นเนี่ยเรื่องของการที่จะมี cash flow นี่ก็ค่อนข้างยากลำบากฉะนั้น save ให้ให้เยอะที่สุดนะครับผมถ้าเผื่อต้นทุน ต้นทุนเรื่องของประจำนะครับผมว่า fixed cost ต่างๆเนี่ยก็อาจจะต้องค่อยๆดูว่าอันไหนที่สามารถที่จะลดทอนลดทอนได้หรือว่ามีการเจรจาคุยกับ ผู้ผู้ให้บริการได้เนี่ยก็อาจจะต้องมีการเจรจาตรงนี้เพื่อชะลอให้มันอยู่ภาพมันอยู่ต่อไปอันนี้คือเรื่องของผู้ประกอบการนะครับส่วนเรื่องของนักลงทุนใช่ไหมครับนักลงทุนก็คืออย่างที่เรียนไปว่าตอนนี้ราคามันยัง มันยังไม่นิ่งอย่าเพิ่งเอามือไปรับถ้าเผื่อเล่นหุ้นนะครับผมก็ให้ดูภาพแต่ว่าแน่นอนว่า เนี่ยให้รีมายไว้ว่าภาพตัวเรื่องของผลประกอบการเนี่ยมันน่าจะราคาเข้าสู่ปัจจัยพื้นฐานระดับหนึ่งแล้วถ้าเผื่อเห็นสัญญาณที่มันเอ้ยค่อนข้างนิ่งอย่างเช่นจำนวนผู้ติดเชื้อใหม่ไม่ได้เพิ่มขึ้นมากแล้วก็สถานการณ์เรื่องของการอัดฉีดของภาครัฐเนี่ยเข้ามาเต็มที่เนี่ยราคาน่าจะเริ่มเห็นบอททอมก็สามารถที่จะเลือกเข้าซื้อในในที่ที่ ในในสินทรัพย์ที่น่าสนใจได้หุ้นที่น่าสนใจได้ครับผม